สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ทีมาแล้วค่ะ วันนี้มาพร้อมกับกระทะใบเดิมคู่ขวัญนะคะ แล้วก็เพิ่มเติมความอร่อยด้วยการใส่ใบเตยลงไปในกระทะค่ะ วันนี้จะเป็นเมนูรวมทอดทุกอย่างเลยนะคะ อย่างแรกของวันนี้ก็คือไส้กรอกจ้า เจ๊ทีจะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ แล้วก็จะผ่าตรงหัวนะคะตรงหัวมุมค่ะเป็นสี่เหลี่ยมกากบาทนะคะ
ทำน่ากินเลยมันทอดทำสวยมากเลยนะ มีฝีมือมาก
เวลาทอดเสร็จแล้วก็จะบานแบบนี้เลยค่ะ
อืม
มันจะดูหน้าตาน่ารับประทานมากขึ้นนะคะ
ตอนแล้วนะ
แล้วการหั่นเป็นชิ้นพอเล็กๆพอดีคำเนี่ย จะทำให้แบบว่า มันมีความอร่อยในการทานนะคะ นี่นะคะ พอทานทอดเสร็จนะคะ ก็ตักขึ้นเลยจ้า เมนูวันนี้ง่ายมากๆเลย อันนี้เป็นหมูยอนะจ๊ะ ไปชุบแป้งทอดค่ะ แป้งทอดเจ๊ทิใส่เกลือลงไปนิดนึงนะคะ จะได้ มีรสชาติค่ะ มีรสชาติที่แป้งนะคะ หลังจากนั้นก็นำลงไปทอดเลยจ้า นี่ค่ะ ทอดพลิกไปพลิกมานะคะ จนหมูยอของเราสุกเลยนะคะ ทอดเนี่ยค่ะ เริ่มได้ที่ที่ไม่ใช่กล้วยแขกนะจ๊ะ แต่อันนี้คือหมูยอจ้า สุกเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมเอาขึ้นไปพักรอได้เลยจ้า สีสันหน้าตาน่ารับประทานนะคะ ถ้าเกิดใครแบบว่าเบื่อหมูยอยำหมูยอเดิมๆเปลี่ยนมาเป็นทอดแบบนี้ก็ได้นะคะ อร่อยมากค่ะ ทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะ ส่วนเมนูทอดแบบที่สามของเราวันนี้นะคะ เป็นชะอมชุบไข่ทอดค่ะ เป็นชะอมชุบไข่นะคะ ก็ทอดง่ายๆค่ะ พลิกไปพลิกมาจนชะอมสุกไข่สุกนะคะ พอสุกแล้วเราก็ตักขึ้นให้สะเด็ดน้ำมันใส่กระชอนแบบนี้เลยจ้า เมนูทอดที่สี่จ้า ปลาทูตัวเบ้งๆอย่างนี้เลย ทอดคลุกกับไข่ที่เราเหลือในชะอมเมื่อกี้นะคะ เอามาคลุกกับปลาทูนะคะ แล้วถึงจะเอาลงไปทอดนะคะ จะทำให้ปลาทูของเรามีสีสันสวยงามค่ะ นี่ค่ะ ตัวเดียวไม่พอแล้วมั้งต้องสองตัวไปเลย ทอดไปนะคะ นี่ค่ะพอปลาทูเริ่มได้ที่เราก็พลิกกลับด้านนะคะ เดี๋ยวเราจะพลิกกลับด้านค่ะ เป็นไงคะ สวยงามไหมคะ ขนาดยังไม่ยกขึ้นยังเห็นความสวยของปลาทูขนาดนี้ ถ้าใครชอบวิธีทำแบบบ้านเจ๊ทิอย่างนี้ก็ลองไปทำตามกันดูได้นะคะ นี่ค่ะ เริ่มได้ที่แล้วค่ะปลาทูเดี๋ยวเราจะตักขึ้นนะคะ สวยมากเลยค่ะ ปลาทูชุบไข่ทอดนี่สวยจริงๆค่ะ ถ้าใครชอบสูตรนี้ฝากกดติดตามบ้านเจ๊ทิด้วยนะคะ